กตัญญูต่อพ่อแม่ทำไมถึงสำคัญ พ่อแม่คือผู้ให้ชีวิต ให้ข้าวปลา อบรมสั่งสอน ฟูมฟักเรามา แม้จะตอบแทนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดมีกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ธรรมข้อนี้จะคุ้มครอง ป้องกันภัยทั้งมวลในอนาคต ขุททกนิกาย ขุททกะ ยี่สิบสี่ หลายคนอาจสงสัย ถ้าพ่อแม่ไม่ดี ยังต้องกตัญญูไหม ถ้าพ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก ต้องดูแลไหม คำตอบจากพระพุทธเจ้า แยกความดีความชั่วออกจากความกตัญญู ตอบแทนตามกำลัง ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์หนัก มีจิตเมตตา ไม่ผูกเวร ไม่ผลักไส การตอบแทนพ่อแม่ไม่ได้หมายถึงแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่หมายถึงเลือกทำสิ่งที่ดีตามกำลังเรา เพื่อจบเวรเก่า สร้างชีวิตใหม่เบาใจ ไม่ว่าพ่อแม่จะดีหรือไม่ ทุกอย่างคือผลกรรมร่วมกัน ที่ผูกเราไว้ในสายใยครอบครัว เลือกที่จะจบเวรด้วยความเมตตา แล้วชีวิตจะเบา โอกาสใหม่จะเข้ามา